ร้อยและเป็นพันนั่นคือที่ฉันต้องการไปด้วยกัน ไม่อยากให้รักต้องสิ้นสุด อยากเก็บเอาไว้ที่ความผูกพันแสนนาน จากคำพูดและการกระทำจากส่วนลึกของใจเธอนั้นคือทุกคำตอบที่ฉันรอ ไป นับหนึ่งกันไหม
พร้อมจะไปสนุกกันต่อหรือยังคะ Are you ready? ไม่ค่อยดังเลย
โอ้ไม่ค่อยดังเลยอ่ะ Can you speak louder?
Are you ready?
Okay, so let's go.
ไม่ต้องหวั่นไหว ใจเธอไม่ต้องกังวลว่าเธอจะก็มองคนธรรมดา ไม่ได้คิดคว้าดาวที่อยู่บนฟ้า ที่พอจะให้เธอ
เราจะถ่ายพร้อมกัน
แค่คนหน้าเดียวคนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ ฉันว่าเราหยุดก่อนที่ไหม ก่อนจะสายไป ก่อนอะไรอะไรจะเปลี่ยนอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเป็นคำพูดรักรักแสดงว่าเรายังคงรักกันเหมือนเดิม
Sayonara from friend to girlfriend.
ทุกคนคะโบกมือไปด้วยกันนะคะ
ฉันเคยออกตามหาคนคนนั้นจากโลกทั้งน้อยฉันคิดได้ไง อยากจะเข้าใจ บอกฉันที
ดาวจำตอนแรกได้ไหมคะที่เราเจอกัน Do you remember the first time that we met?
Of course ต้องจำได้สิคะ ว่าแต่ถ้าจำได้แบบนี้ต้องถามว่า น้องเกี๊ยวของพี่
เฮ้ย
ว่าแต่เกี๊ยวอันเนี้ยกินได้ยัง แปลว่าถูกใจ
บ้านะบ้าจริง
บ้าจริง
เออแต่ว่าความทรงจำของพวกเราเนี่ยยังมีอีกเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีทุกๆคนอยู่ตลอดการเดินทางของพวกเราด้วย
ใช่ค่ะ You guys are in our journey.
Yes.
We grow together.
งั้นพวกเราไปย้อนดูความหลังความทรงจำของพวกเรากันดีกว่าค่ะ
อันนี้คือ flash
flashback แบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี้เลย
อ๋อ เหมือนเพลงชลาลัยนะคะ
ไว้
มาแล้ว ใช่
งั้นเราไปดูกันเลย Let's go!
ยากเย็นเท่าไรแต่ใจจะไปถึงแต่ฝัน Raining Oh, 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 first time, and I was like, baby, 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 oh, like baby, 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 no, like baby, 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 oh, thought you always be mine. Believe we ain't together, and I wanna play it cool, but I'm losing you. I'll buy you anything, I'll buy you anything. Now I'm all gone, oh, now I'm all gone. Now I'm all gone, gone, gone. I am gone. ผมกำลังเสียทรงเพราะคุณมันดูใจแบบว่าแค่ไม่ไหวเธอไม่ต้องดูดีผมกำลังเสียลงและกำลังอยู่ใจ ละลายช็อกเลยเธอช็อกเลยคุณก็โดนหัวใจ So cute but so cute เกินจะทานทนไหว Love ทำยังไง เราคือมันรู้ใจ แบบว่าแค่ไม่ไหวเธอไม่ต้องดู
เพลงใหม่ของอันดา ชื่อเพลงว่าผมเสียทรง เห็นทุกคนบอกว่าหนูชอบเสยผมใช่ไหมล่ะ ก็เลยเป็นเพลงผมเสียทรง แต่ว่าอยากจะบอกว่าผมเสียทรงเพราะว่าคุณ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  Oh, in English it mean lose control. So I lose control, so I fall in love with you guys. หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงผมเสียทรงนะคะ แล้วก็ไปเสียทรงด้วยกัน ยังไงก็ฝากเพลงใหม่ของอันดาไว้ด้วย แล้วก็เพลงต่อไปเป็นเพลงของน้องลูกแก้ว ลูกแก้วก็เตรียมเพลงสุดพิเศษมาให้ด้วย เราไปฟังลูกแก้วร้องเพลงกันไหมคะ Are you ready to listen to ลูกแก้ว new song? Okay, so go! Woo!
มีอะไรเข้ามา มา ได้ลองเจอมา แต่ฉันไม่สนไม่แม้แต่สบตา อย่าด่วนตัดสินไล่ฉันไปถอยทางซ้าย ใจเธอที่หายมันก็อยู่ข้างขวาไง คนที่จำทำอะไรต้องข้ามใจ ขอใจไปวางตรงข้างเธอ เพลงนี้นะคะ ชื่อเพลงว่าตรงข้ามใจ บางครั้งเนี่ย ลูกแก้วแบบว่าอาจจะมองไม่เห็นแฟนๆนะคะ แต่ว่าแฟนๆอยู่ข้างในหัวใจ <laughs> เธอไม่เคยอยู่ในสายตา แต่ว่าเธออยู่ในหัวใจ มานับตั้งแต่วันแรกที่เจอ ที่ต้องแกล้งจำเป็นไม่มอง เพราะกลัวว่าจะพลาแล้วเธอ ก็หายไป ห้ามหายไปไหนนะคะ สัญญา Promise not gonna disappear and we will stay together forever. Thank you so much นะคะ ฝากเพลงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ ตรงข้ามใจวิววิว แต่ว่ามีซิงเกิลของพี่อันดาแล้ว มีของลูกแก้วแล้ว ทุกคนพร้อมที่จะฟังเพลงคู่แรกของพวกเราหรือยังคะ ขอเสียงดังกว่านี้ พร้อมไหมคะ นั้นขอเชิญพี่อันดาขึ้นมาบนเวทีค่ะ
ได้ยินเหมือนมีคนเรียกเลย
ใช่แล้ว
ไหนไหนไหน
เออ
เพลงต่อไปเนี้ย เป็นเพลงที่พวกเราตั้งใจทำออกมาด้วยความรัก รอเรือชัดปะความรัก
ชัดมาก งั้นขอพูดชื่อเพลงได้เลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เพลงชื่อว่า Love is Love
Is love ไม่ว่าความรักจะเป็นแบบไหน มันก็สวยงาม รักก็แปลว่ารักค่ะ
ใช่ค่ะความรักสวยงามเสมอ ไม่มีจำกัดใดๆทั้งสิ้น รักก็คือรักนะคะ
เหมือนที่พวกเรารักกันนะคะ
นี่เพลงนี้พวกเราก็อยากมอบให้กับทุกคนเลยนะคะ
งั้นพวกเราไปฟังเพลง Love is Love ด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นทุกคน
คิดถึงอยู่เสมอแปลว่าคิดถึงเธอตลอด ไม่ใช่คิดเห็นเธอแน่นอน คิดถึงเพียงเท่านั้นฉันให้เธอทั้งหัวใจ รักที่มันแปลว่ารักไม่ได้แปลว่าฉันต้องการอะไร ฉันที่ยังไม่มีใคร วันนี้ก็ยังมีใจให้เธอคน
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ Thank you so much Sophia.
I don't know how to say thank you is enough for this, the love that you guys give us. ขอบคุณมากๆนะคะ
ทุกคนเป็นพลังที่สำคัญของพวกเรามากนะคะ You guys are the power. You are our inspiration, and I want to say that you really important more than we could say it. You are everything for us. You keep us working on, and you give us a lot of energy every day. You are the flashlight that bring we here today, and I'm very glad. I'm very proud to be loved by you, and we also want to say that as long as we exist, you will be loved.
You will be loved. ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกๆอย่างที่มอบความรักให้กับพวกหนูทุกคนคือสิ่งที่มีค่ามากๆสำหรับพวกหนูทุกคนทำให้พวกหนูอยากเป็นคนที่ดีขึ้น แล้วก็พยายามทำให้ดีขึ้น ไม่ได้ร้อง No หนูจะร้องทุกเวทีไม่ได้
พวกเราอยากจะบอกว่า
ขอบคุณมากๆค่ะ
ทุกคนเก่งที่สุด ทุกคนสวยงามที่สุด You guys are the best. You guys are the most beautiful. You are amazing. You 太棒了 You know, right?
<laughs> ริ้วๆนะ ก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงหมด แต่ว่าอยากจะบอกว่ารักมากๆนะคะ แล้วก็จะรักตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณที่อยู่กับพวกเรามานะคะ ขอบคุณค่ะ Love you so much. โอ้ Thank you.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อยากจะขอบคุณลูกแก้วที่เป็น partner ที่ดีกันนำมาเสมอตั้งแต่อย่าสิอย่าจ้องเด้
ยิ้มหวานๆของพี่อันดานะคะทำให้ทั้งตัวลูกแก้วเองแล้วก็แฟนๆทุกคนสดใส ก็อยากจะขอบคุณพี่อันดาที่คอยเติบโตไปด้วยกัน แล้วก็จับมือกันทำตามความฝัน ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็อยากจะขอบคุณครอบครัวด้วยนะคะ ครอบครัวที่คอยสนับสนุนหนูมาตลอดที่ไปรับไปส่งคอยช่วยดูแลหนูคอย support หนูในทุกๆเรื่องทุกๆครั้งก็ขอบคุณมากๆนะคะ รักนะคะ
ขอบคุณครอบครัวนะคะ ลูกแก้ว Family นะคะ ครอบครัวลูกแก้วใหญ่มาก มีทั้งคุณพ่อคุณแม่
ใช่
พี่ลูกไม้ LL ลูกโลก ชาวนันกมล แล้วก็ทุกคนที่ support พวกหนูนะคะ ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้เป็นครอบครัวกัน
ครอบครัวเดียวกัน
LK Family นะ Our Family
ขอบคุณทุกคนที่เป็นครอบครัวของพวกเรานะคะ รักมากๆนะคะ แล้วก็จะดูแลให้ดีค่ะ
ไอนี่
ไอนี่มัน love you นะคะ
เตียโม
แล้วก็เรายังไม่หมด เพราะว่าเราจะมีวันนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีค่าย Star Hunter แล้วก็พี่โอพี่เฟิร์ที่ให้พวกหนูได้มีโอกาส
ค่ะ
ได้ตั้งแต่แข่งคอสมอสได้เล่นซีรีส์พี่วากจนได้มาเจอทุกคน แล้วก็ได้เติบโตทุก step จนกระทั่งมีวันนี้ที่ได้เจอกับทุกคนได้มี Concert เป็นของตัวเอง ขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งทีมงานทุกๆคนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ รวมถึงทีมงานที่ทำให้ Concert ในวันนี้เกิดขึ้น ทุกทุกคนนะคะ ตั้งใจทำกันมากค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้ได้รับการแนะนำจากพี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะคะ ก็ดีใจที่วันนี้เราได้มี Concert ของเราแล้ว ด้วยพลังของทุกคน ด้วยพลังของแฟนๆทำให้วันนี้เกิด
รักนะ
ดีใจที่ได้มีทุกคนที่ได้เจอทุกคนและได้รักทุกคนนะ
รักมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนให้เรามี Concert ในครั้งนี้นะคะ ทุกๆคนเลย
Thank you so much และเพลงต่อไป จะเป็นเพลงที่เราขอมอบให้กับทุกคน
ใช่เลยค่ะ เพราะเรามีวันนี้ได้ เพราะเธอทั้งนั้นนะคะ
เธอทั้งนั้น
ร้องได้ร้องด้วยกันนะคะชูมือขึ้นสูง
เราได้เจอเธอ โลกที่เคยมองดูซึมเศร้าโลกที่มีแต่ความว่างเปล่าฟ้าจึมๆและวันเศร้าๆดีขอบคุณสูงสวรรค์ให้เราได้เจอกัน ขอบคุณคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณในวันนี้นะคะ ว้าว ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะคะ Thank you so much for having us.
Thank you ค่ะ ขอบคุณโบย่าสนับสนุนที่สนับสนุน Concert ของพวกเราอันดาลูกแก้วในครั้งนี้ ขอบคุณมากๆนะคะ ผู้สนับสนุนหลักของเราในครั้งนี้นะคะ แล้วเราสองคนมีอะไรจะบอก ว่าพวกเราสองคนนั้น ได้เป็นพรีเซนเตอร์คู่แรกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
และโอกาสนี้นะครับขอเรียน